สวัสดีค่ะ สวัสดี สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้ก็ อาจารย์ก็จะมาสอนวิชาออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ รหัสวิชาว30283 นะคะ ทีนี้ ก่อนเรียน เราจะต้องไปรู้ก่อนว่าในเทอมนี้นะคะ วิชาออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยเราจะต้องเรียนอะไรบ้างนะคะ ก็ หน่วยการเรียนรู้เนี่ยแบ่งออกเป็น 1 2 3 4 5 6 7 7 หน่วยนะคะ เริ่มจากหน่วยแรกคือแนวคิดเกี่ยวกับการออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ 2 ก็คือหลักการออกแบบ 3 ทฤษฎีของสีนะคะ 4 การใช้ตัวอักษรในสื่อสิ่งพิมพ์ 5 ภาพประกอบทางการพิมพ์ 6 การใช้โปรแกรม Photoshop นะคะ และสุดท้าย 7 การสร้างผลงานสื่อสิ่งพิมพ์ทั้ง 7 หน่วยการเรียนรู้นี้เราจะได้เรียนกันในเทอมนี้นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็เริ่มที่หน่วยที่ 1 เลย แนวคิดเกี่ยวกับการออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ หน่วยนี้ก็จะพูดถึง ความหมาย ความสำคัญ แล้วก็ประเภทของสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ ทีนี้เรามาดูความหมายของสื่อสิ่งพิมพ์ก่อนนะคะ อาจารย์ขอแยก คำว่าสื่อสิ่งพิมพ์ออกจากกันก่อนนะคะ พอแยกออกจากกันเนี่ย เรามาทำความรู้จักกับคำแรกก่อนคือคำว่าสื่อนะคะ สื่อหมายถึงการทำการติดต่อ ให้รู้จักกัน มีการชักนำให้รู้จักกัน คล้ายๆกับคำว่าแม่สื่อแม่ชักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือคำว่าสื่อคือการทำให้รู้จักกัน มีการ ชักนำซึ่งกันและกันอย่างเงี้ย คำที่สองก็คือคำว่าพิมพ์นะคะ พิมพ์หมายถึงรูปแบบนะคะ เช่นหยอดวุ้นลงในแม่พิมพ์อย่างนี้นะคะ หรือหน้าตาพิมพ์เดียวกันเลย คือหน้าตาเหมือนกันนะคะ ถ่ายแบบก็คือพิมพ์ หรือใช้เครื่องจักรกดเป็นตัวหนังสือเป็นรูปภาพนะคะ ติดลงไปในวัตถุต่างๆ เช่นกระดาษผ้าขนมอย่างนี้เป็นต้นคือการพิมพ์ เมื่อเอาสองคำนี้มารวมกันคือสื่อกับพิมพ์ มันก็จะกลายเป็นคำว่าสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ คำว่าสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยอาจารย์ ขอสรุป นะคะ ในความหมายของมันเพราะว่า มีหลากหลายนักวิชาการหลากหลายให้ความหมายของคำว่าสื่อสิ่งพิมพ์ไว้เยอะเยอะแยะมากมายรวมถึงในพจนานุกรมด้วย อาจารย์ขอสรุปสั้นๆก็คือสื่อสิ่งพิมพ์มีความหมายคือการทำข้อมูลต่างๆนะคะ ในรูปแบบออกมาในรูปแบบของสมุดหนังสือกระดาษนะคะ พร้อมใส่รูปภาพใส่ภาพประกอบแล้วนำมาสื่อสารนะคะนำมาสื่อความหมายสื่อสารให้เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ พร้อมกับมีต้นฉบับนะทำสำเนาแจกจ่ายเผยแพร่ให้ผู้อื่นรับทราบถึงข้อมูลหรือสิ่งพิมพ์ที่เราต้องการเผยแพร่นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือความหมายของสื่อสิ่งพิมพ์ ต่อไป มาดูความสำคัญของสื่อสิ่งพิมพ์ ในปัจจุบันนี้สื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากนะคะ มีความสำคัญมากเพราะว่าหน่วยงานต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานการศึกษา นะคะ หน่วยงานทางการแพทย์ การตลาดอะไรเงี้ย จะต้องอาศัยสื่อสิ่งพิมพ์ในการประชาสัมพันธ์นะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย อย่างเช่น โรงเรียนเราเนี่ยเป็นหน่วยงานทางการศึกษานะคะ ก็จะใช้สื่อสิ่งพิมพ์ในการเผยแพร่ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับความรู้หรือประชาสัมพันธ์ เช่นตัวอย่างของการประกาศปิดเรียนใน โอกาส ของการเผยแพร่ โรคระบาดเนี้ยนะคะ แพร่ระบาดของโรคติดต่อต่างๆ เราก็มีการปิดเรียนประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนทราบอย่างเงี้ย รวมถึงวงการธุรกิจการตลาดก็ใช้สื่อสิ่งพิมพ์เพื่อโปรโมทสินค้าของตัวเอง ดึงดูดลูกค้านะคะ แล้วก็ เพื่อให้เกิดประโยชน์ในองค์กรต่างๆ แล้วก็ให้ผู้รับสารเนี่ยได้รับรู้ข่าวสารไปในทิศทางเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นการเพิ่มยอดขายด้วย ฉะนั้นสื่อสิ่งพิมพ์จึงมีความสำคัญมากนะคะ หรือจะเป็นในหน่วยงานของรัฐบาลอย่างเงี้ย หน่วยงานรัฐบาลก็ใช้สื่อสิ่งพิมพ์ในการประชาสัมพันธ์นะคะ เกี่ยวกับการบริหารงานต่างๆ อย่างนี้เป็นต้นนะ ต่อไป มาถึงประเภทของสื่อสิ่งพิมพ์ ประเภทของสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ย อาจารย์จะแยกย่อยออกเป็นทั้งหมด 6 ประเภทนะคะ มีอะไรบ้าง 1 คือสื่อสิ่งพิมพ์ประเภทหนังสือ 2 สื่อสิ่งพิมพ์เพื่อเผยแพร่ข่าวสาร 3 สิ่งพิมพ์เพื่อบรรจุภัณฑ์ 4 สิ่งพิมพ์มีค่า 5 สิ่งพิมพ์ลักษณะพิเศษ และ 6 สิ่งพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์ ทั้ง 6 ประเภทนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปลงลึกว่าแต่ละประเภทเนี่ย มีรายละเอียดอะไรบ้าง พร้อมยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ มาที่สื่อสิ่งพิมพ์ประเภทแรกเลย คือสื่อสิ่งพิมพ์ประเภทหนังสือ สื่อสิ่งพิมพ์ประเภทหนังสือเนี่ยเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว เพราะเราอยู่ในวงการการศึกษา วงการการศึกษาเนี่ยจะใช้ สื่อสิ่งพิมพ์ประเภทนี้เพื่อให้ความรู้ต่างๆ แต่สื่อสิ่งพิมพ์ประเภทหนังสือก็จะแบ่งออกเป็น2หมวดหมู่ หมวดหมู่แรกจะอยู่ในเรื่องของสารคดีตำราแบบเรียนนะคะ สื่อสิ่งพิมพ์ประเภทนี้จะเน้นในทางวิชาการให้ความรู้นะคะ สร้างข้อเท็จจริง อย่างนี้ให้ความถูกต้อง ส่วนหนังสือ อีกอย่างหนึ่งคือหนังสือบันเทิงคดี เป็นสื่อสิ่งพิมพ์ที่ผลิตขึ้นนะคะ เพื่อให้ความเพลิดเพลินยกตัวอย่างเช่น นวนิยาย นิทานนะคะ พ็อกเก็ตบุ๊ก ที่เขียนถึงการนำเสนอการท่องเที่ยว การดูแลตัวเอง ความสวยความงามอย่างเงี้ยนะคะ เขาเรียกว่าหนังสือบันเทิงคดี อันนี้เป็น สื่อสิ่งพิมพ์ประเภทหนังสือนะคะ ต่อมาประเภทที่2 สื่อสิ่งพิมพ์เพื่อเผยแพร่ข่าวสาร สื่อสิ่งพิมพ์เพื่อเผยแพร่ข่าวสาร ชื่อมันบอกอยู่แล้วก็คือนำเสนอข่าวสารในรูปแบบต่างๆ ทีนี้มันก็แบ่งแยกย่อยออกมา 4 อย่างนะคะ อย่างแรกคือหนังสือพิมพ์ เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วก็คือหนังสือพิมพ์นำเสนอข่าวนะคะ เหตุการณ์ต่างๆ รวมถึง ความคิดเห็นต่างๆนะคะ 2 วารสารนิตยสาร เป็นสื่อสิ่งพิมพ์ที่ผลิตขึ้นเพื่อนำเสนอสาระข่าวสาร ความบันเทิงนะคะ มีการเจาะกลุ่มเป้าหมายนะคะ เจาะจง เช่น นิตยสารแฟชั่นก็จะเกาะกลุ่มสำหรับคนที่สนใจทางด้านแฟชั่น นิตยสารบ้านและสวนก็จะ มุ่งเป้าไปที่ กลุ่มคนที่ต้องการจัดบ้านตกแต่งสวนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ โดยที่วารสารนิตยสารเนี่ย ก็จะถูกจัดพิมพ์ผลิตขึ้นนะคะ อาจจะเป็นรายสัปดาห์รายเดือนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ สีสันก็จะสวยงามนะ สื่อสิ่งพิมพ์ประเภทวารสารนิตยสาร 3 คือจุลสาร จุลสารเนี่ยจะ คล้ายๆวารสารและนิตยสาร แต่แตกต่างกันตรงที่ว่าจุลสารเนี่ย ผลิตขึ้นหรือ ทำสื่อสิ่งพิมพ์ขึ้นไม่มุ่งหวังกำไรนะคะ เพื่อให้ผู้อ่านได้ความรู้ หน่วยงานต่างๆมักจะทำจุลสารขึ้นมานะคะ แต่จุลสารเนี่ยเราไม่ได้ กำหนดชัดเจนว่าจะต้องออกทุกสัปดาห์ทุกเดือนเหมือนนิตยสารวารสารอาจจะเป็นในวาระพิเศษต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อมาอย่างที่ 4 แยกย่อยออกมาก็คือสิ่งพิมพ์โฆษณา ที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วสิ่งพิมพ์โฆษณายกตัวอย่างเช่นโบชัวนะคะ ใบปลิว แผ่นพับ ใบปิด ใบปิดเนี่ยภาษาอังกฤษคือโปสเตอร์นั่นเองนะคะ สิ่งเหล่านี้อยู่รอบตัวเราอยู่แล้ว สื่อสิ่งพิมพ์โฆษณา ไม่ว่าเราจะเดินไปไหนหรือ ในโทรศัพท์มือถือของเราเองนะคะ ก็จะมีสื่อสิ่งพิมพ์ประเภทนี้ซะส่วนใหญ่ วงการการตลาดจะใช้สื่อสิ่งพิมพ์โฆษณาเพื่อประชาสัมพันธ์ สินค้าของเขา โปรโมทสินค้าบริการของเขานะคะ อย่างนี้เป็นต้น มาดูอย่างที่ 3 สิ่งพิมพ์เพื่อการบรรจุภัณฑ์นะคะ มันจะไปเกี่ยวข้อง นะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ซะส่วนใหญ่นะคะ หรือเขาเรียกว่าแพคเกจจิ้ง สื่อสิ่งพิมพ์ที่ใช้ในการห่อหุ้มผลิตภัณฑ์การค้านะคะ แยกเป็นสิ่งพิมพ์หลักได้แก่สิ่งพิมพ์ที่ใช้ปิดรอบขวด รอบ กล่องนะคะ ซึ่งสิ่งพิมพ์ประเภทนี้จะต้องอาศัยการออกแบบที่ดึงดูด นะผู้บริโภคนะคะ อย่างเช่น แพคเกจจิ้งกล่อง ถ้าเรา ใช้กล่องธรรมดาไม่มีลวดลายเงี้ย สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของเราอาจจะแบบดูธรรมดาไม่น่าสนใจ แต่ถ้าเรามีการออกแบบบรรจุภัณฑ์กล่องของเรา อย่างเช่นรูปในตัวอย่างนะคะ มีรูป มีกราฟิก มันก็อาจจะดึงดูดลูกค้าเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เป็น จุดขายของสินค้านั้นๆนะคะ รวมไปถึงขวดแก้วอะไรอย่างเงี้ยด้วย อยู่ในสิ่งพิมพ์เพื่อการบรรจุภัณฑ์ทั้งสิ้น ขวดแก้ว เดี๋ยวนี้มีการเพ้นลวดลายขวดน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมาอย่างที่4 สิ่งพิมพ์มีค่านะคะ สิ่งพิมพ์มีค่าเนี่ย ชื่อมันบอกอยู่แล้วว่ามีค่า เพราะฉะนั้นสิ่งพิมพ์ ที่อยู่ในหมวดเนี้ย มันก็จะมีมูลค่าหรือว่า เทียบเป็นตัวเงินได้นะคะ สิ่งพิมพ์นี้เน้นไปในหลักฐานสำคัญสำคัญตามกฎหมาย เช่น ธนาณัติ บัตรเครดิต เช็คธนาคาร ตั๋วแลกเงิน หนังสือเดินทาง หรือที่เราเรียกว่าพาสปอร์ต โฉนดที่ดินนะคะ อย่างเช่นบัตรเครดิตอ่ะ เดี๋ยวนี้ธนาคารต่างๆ ก็มีการกระตุ้นยอดขายโดยการ ออกแบบสื่อนะคะ สื่อสิ่งพิมพ์ให้บัตรเครดิตมีลวดลายต่างๆ ออกมาสวยงามนะคะ เพื่อดึงดูดให้ลูกค้าอยากเก็บสะสม รวมไปถึงนะคะ เช็คธนาคารเนี่ย มันเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ชนิดพิเศษนะคะ ที่จะต้องถูกสั่งพิมพ์เพื่อป้องกันการปลอมแปลงหรือเฉพาะเจาะจงให้กับธนาคารผู้จำหน่ายโดยเฉพาะจะไม่สามารถหาซื้อตามท้องตลาดได้ รวมถึงหนังสือเดินทางด้วยนะคะ โฉนดที่ดินเป็นกระดาษ ชนิดพิเศษนะคะ อันนี้สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าสื่อสิ่งพิมพ์มีค่า 5 สื่อสิ่งพิมพ์ลักษณะพิเศษ พิเศษยังไงนะคะ ก็คือถูกผลิตขึ้นตามวาระโอกาสแล้วแต่การใช้งาน เช่นนามบัตรนะคะ ใช้ในการแสดงตัวตนนะ มอบให้กับคนที่เราต้องการทำความรู้จักติดต่อสื่อสารธุรกิจซึ่งกันและกัน บัตรอวยพร การ์ดแต่งงาน ปฏิทิน ใบส่งของ ใบเสร็จรับเงิน รวมถึงสิ่งพิมพ์ที่พิมพ์บนวัตถุแก้ว ผ้า อย่างนี้เป็นต้น เขาเรียกว่าสิ่งพิมพ์ลักษณะพิเศษนะคะ ก็จะถูกออกแบบตามวาระต่างๆนะคะ เช่นปฏิทินอย่างปฏิทินของธนาคารกรุงไทยอย่างเงี้ย แต่ละปีเขาก็จะมีรูปแบบแตกต่างกันไป อย่างเช่นปีนี้มีคอนเซปต์ว่าปฏิทินตั้งโต๊ะจะอยู่ในเรื่องการโปรโมทการท่องเที่ยว ก็จะมีรูปภาพเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะคะ รวมถึงสิ่งพิมพ์ ที่อยู่บนผ้าแต่ก่อนน่ะเขานิยมสกรีนเสื้อกันใช่ไหม สกรีนเสื้อทีมฟุตบอล เดี๋ยวนี้เขาจะนำเทคโนโลยีเกี่ยวกับ การสั่งพิมพ์นะคะ ก็พิมพ์ลายเสื้อออกแบบลายเสื้อในคอมพิวเตอร์เนี่ยแล้วก็สั่งพิมพ์โดยใช้เทคโนโลยีนะคะ พิมพ์ paint ลงเสื้อได้เลยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อย่างที่ 6 อย่างสุดท้าย สื่อสิ่งพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์ ปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าสื่อสิ่งพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยกำลังจะมาแทนที่สื่อสิ่งพิมพ์ที่เรียกว่าหนังสือ เพราะว่าอะไร เพราะว่าปัจจุบันนี้ทุกคนมีมือถือ มีแท็บเล็ต มีโน้ตบุ๊ก การที่เราจะอ่านข้อมูลอ่านข่าวสารหรือศึกษาหาความรู้มันก็ย่อมง่ายกว่าการที่เราจะไปแบกหนังสือหลายๆเล่มนะคะ แล้วก็ สิ่งพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยหรือที่เราเรียกว่า e-book เนี่ยมันง่ายต่อการพกพา ง่ายต่อการเปิดอ่านได้ทุกเวลานะคะ แต่ต้องอาศัย ว่าเราต้องมีเครื่องมือสื่อสารแล้วก็ใช้ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ ก็นี่ก็เป็นประเภทของสื่อสิ่งพิมพ์ก็คือมี 6 ประเภทนะคะ ทีนี้มาต่อเรื่องของคุณสมบัติของสื่อสิ่งพิมพ์แต่ละประเภท สื่อสิ่งพิมพ์แต่ละประเภทก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน เรามาเริ่มที่หนังสือพิมพ์นะคะ หนังสือพิมพ์เนี่ย เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ข้อดีของมันก็คือหนังสือพิมพ์ออกสม่ำเสมอทุกวันก็คือ มีข่าวสารให้เราอ่านรายวันเลยนะคะ สะดวกรวดเร็วทันใจ เป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป ใครๆก็อ่านหนังสือพิมพ์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ปัจจุบันนี้หนังสือพิมพ์เขาปรับรูปแบบให้เข้ากับยุคสมัยนี้ก็คืออยู่ในรูปของออนไลน์นะคะ เดี๋ยวนี้อ่านหนังสือพิมพ์ในรูปออนไลน์ อ่านข่าวสาร ในระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต อย่างเงี้ยในเว็บไซต์ไม่น้อยคนละที่จะ วิ่งไปซื้อหนังสือพิมพ์นะคะ 2 คือผู้บริโภคสามารถเลือกเวลาอ่านได้ แล้วก็สามารถอ่านไป ย้อนไปอ่านได้หลายๆครั้งนะคะ 3 คือสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ตามวัตถุประสงค์นะคะ 4 ประหยัดงบประมาณเมื่อเปรียบเทียบกับสื่อสิ่งพิมพ์อื่นๆนะคะ คือกระดาษหนังสือพิมพ์มันก็จะบางๆนะคะ ก็จะประหยัดกว่า เพราะว่าสื่อสิ่งพิมพ์ประเภทหนึ่ง เช่นนิตยสารเขาจะใช้กระดาษที่หนาขึ้นดีขึ้น แล้วก็ สีนะคะ การใช้สี การเคลือบเงาของกระดาษอย่างนี้เป็นต้น 5 สามารถสร้างสรรค์แนวข้อมูลได้อย่างเต็มที่ คือสื่อสารข้อมูลข่าวสารได้อย่างเต็มรูปแบบ มีหลายคอลัมน์นะคะ คอลัมน์ข่าวรายวัน คอลัมน์เศรษฐกิจ ความบันเทิง ข่าวบันเทิง หรือคอลัมน์การศึกษาอย่างเงี้ยค่ะ สามารถนำเสนอข้อมูลได้อย่างเต็มที่ นี่คือข้อดีของหนังสือพิมพ์นะคะ ทีนี้มาดูข้อจำกัด หรือข้อเสียของหนังสือพิมพ์บ้าง ข้อจำกัดเนี่ยหนึ่งเลยคือการนำเสนอข้อมูลของหนังสือพิมพ์มีความหลากหลาย บางครั้งในบางครั้งนะคะ อาจทำให้กลุ่มเป้าหมายมองผ่านหรือไม่ให้ความสนใจเท่าที่ควร ยกตัวอย่างง่ายๆเวลาเราเปิดหนังสือพิมพ์นะ มันจะมีหลายคอลัมน์มาก เราก็อ่านเฉพาะคอลัมน์ที่เราสนใจเนาะ บางคอลัมน์ที่เราไม่ได้สนใจเราก็ผ่านมันไป ก็คือไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควรนั่นเอง 2 มีความจำกัดเกี่ยวกับการพิมพ์และกระดาษที่ใช้พิมพ์ การพิมพ์หนังสือพิมพ์จะต้องใช้เครื่องพิมพ์เฉพาะนะคะ และกระดาษหนังสือพิมพ์มันจะแผ่นใหญ่นะคะ แผ่นใหญ่มากเนาะ ต่อมา 3 ผู้อ่านส่วนมากจะอ่านแล้วทิ้ง แน่นอนแหละ วันนี้ฉันอ่านหนังสือพิมพ์ วันนี้อ่านข่าวสารของวันนี้เสร็จแล้ว ฉันก็พับเก็บไว้ทิ้งกองกองสุดท้ายก็ ทิ้งขยะหรือยกขายนั่นเอง 4 ในกรณีที่เป็นคอลัมน์ขนาดเล็กมักสูญเปล่า แน่นอนอย่างที่อาจารย์บอกว่ามันมองข้ามคนอ่านมันจะมองข้ามเลย ไม่ได้โฟกัสนะคะ มักจะสูญเปล่าเพราะว่าไม่ได้ รับความสนใจจากผู้อ่านนะคะ เพราะว่าข้อมูลมันหลากหลายมากนะคะ ผู้อ่านก็เลือกอ่านในคอลัมน์ต่างๆ อาจจะถูกมองข้ามไปได้ในคอลัมน์เล็กๆนะคะ ต่อมานิตยสาร คุณสมบัติของนิตยสารข้อดีก็คือนิตยสารแต่ละฉบับมีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน อย่างที่อาจารย์บอกว่านิตยสารบ้านและสวนก็จะเกาะกลุ่มคนที่สนใจการแต่งบ้าน นิตยสารแฟชั่นก็จะจับกลุ่มคนที่สนใจในด้านแฟชั่นต่างๆนะคะ สามารถส่งข่าวสารข้อมูลที่มีความแน่นอนในทิศทางที่วางไว้นะคะ 2 นิตยสารจะถูกหยิบมาอ่านเมื่อไหร่ก็ได้ยามว่าง เมื่อฉันว่างฉันก็จะหยิบนิตยสารขึ้นมาอ่านอย่างนี้เป็นต้นนะคะ 3 การพิมพ์ปานีตแน่นอนการจัดพิมพ์นิตยสารการออกแบบนิตยสารจะต้อง มีเทคนิคการออกแบบให้สวยงามเพื่อดึงดูดกลุ่มเป้าหมายให้สนใจนะคะ แล้วก็มีการแสดงความคิดสร้างสรรค์ออกมาในรูปแบบของ สื่อนิตยสารนะคะ 4 สามารถสร้างความรู้สึกที่ดีแก่ผู้อ่านนะคะ เพราะบุคลิกของนิตยสารบางเล่มมีความสวยงามน่าสนใจ 5 ค่าใช้จ่ายไม่สูงมากนัก และได้รับความนิยมดีมากนะคะ บางสำนักพิมพ์ นิตยสารบางสำนักเนี่ยประสบผลสำเร็จในการจัดพิมพ์นิตยสารนะคะ บางทีออกมารายเดือนเดือนนี้มีคนสั่งจองหมดเกลี้ยงเลย เพราะว่าบางเดือนมีการนำเสนอข้อมูลที่กำลังอยู่ในกระแสอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้นิตยสารก็จะมีข้อเสียเหมือนกัน ข้อเสียคือการเผยแพร่มีความจำกัดต่อกลุ่มผู้บริโภคนะคะ นิตยสารแต่ละเล่มจะเจาะกลุ่มเป้าหมายบางครั้งมีการเผยแพร่เฉพาะในเมืองแน่นอน ในชนบทมักจะไม่นิยมอ่านนิตยสาร ชนบทมักจะนิยมอ่านหนังสือพิมพ์ แต่ในเมืองเนี่ยเขาจะนิยมอ่านนิตยสาร เพราะมีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนอย่างที่บอกไปข้อดีของมันนะคะ 2. ขาดความฉับไวไม่ทันต่อเหตุการณ์ เพราะอะไร เพราะนิตยสารไม่ได้ออกทุกวัน อาจจะออกเป็นรายเดือน รายสัปดาห์นะคะ อย่างนี้เป็นต้น 3. การพิมพ์อันปานีตทำให้เสียค่าใช้จ่ายสูง 1. การทำนิตยสารสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ มาออกแบบนะคะ แล้วกระดาษที่ใช้ พิมพ์เนี่ยจะต้องเป็นกระดาษพิเศษ เป็นกระดาษสีใช้สีลงเคลือบเงามันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนิตยสารแฟชั่นอย่างนี้จะใช้การพิมพ์ที่หลากหลาย นี่คือข้อจำกัด ต่อมานะคะ สื่อโฆษณาทางไปรษณีย์นะ ข้อดีของสื่อ ทางไปรษณีย์เนี่ยสามารถเลือกสรรกลุ่มเป้าหมายได้โดยตรง ถ้าเรามี บ้านเลขที่ของกลุ่มเป้าหมายนั้น เราก็สามารถส่งโบรชัวร์แผ่นพับประชาสัมพันธ์นะคะ ไปทางไปรษณีย์ได้ แต่เดี๋ยวนี้ ปัจจุบันเนี้ยเขาไม่นิยมมากแล้ว ก็เหลือน้อยๆบ้าง อย่างเช่นพวกบัตรเครดิต ส่วนมากถ้าเขาจะประชาสัมพันธ์สื่อโฆษณาจริงๆ เขามักจะส่งทางอีเมลนะคะ หรือว่าประชาสัมพันธ์ผ่านทาง Facebook อย่างนี้เป็นต้นนะคะ สามารถตรวจสอบผลการตอบสนองต่อข่าวสารนั้นได้อย่างรวดเร็ว 3 คือมีผู้รับสารมีความพึงพอใจและรู้สึกเป็นกันเอง 4 สามารถสร้างความสนใจแก่ผู้รับสารได้เต็มที่ และ 5 ถ้าได้รับการออกแบบอย่างสวยงามจะทำให้ผู้รับสารนั้นเก็บสื่อนะคะ นั้นไว้ชื่นชม ทำให้การประชาสัมพันธ์เนี่ย ได้รับ ผลสำเร็จคือประชาสัมพันธ์ได้ทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมด้วย ทีนี้มันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะคะ ข้อเสียก็คือ ต้องใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงแน่นอน การจะส่งโบรชัวร์ไปให้ผู้รับสารหรือกลุ่มเป้าหมายแต่ละบ้านก็ต้องเสียค่าส่งให้กับทางไปรษณีย์นะคะ 2 มีความยุ่งยากในการเผยแพร่ให้ถึงกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการ ยุ่งยากอ่ะ การที่เราจะเผยแพร่เนี่ยเราจะต้อง มีข้อมูลของผู้รับสารคือมีที่อยู่นะคะ หรือแม้จะส่งอีเมลเราก็ต้องมีอีเมลของผู้รับเช่นกัน 3 เกิดการสูญเปล่าเมื่อผู้รับไม่สนใจข่าวสารนั้น ยกตัวอย่างเช่น ธนาคารส่งโปรโมชั่นบัตรเครดิตมาให้อาจารย์ อาจารย์คิดว่าอาจารย์ไม่สนใจหรอก อาจารย์ก็ วางทิ้งไว้ นั่นก็คือเป็นการสูญเปล่า ผู้รับสารไม่สนใจสารนั้นนะคะ นี่ก็คือคุณสมบัติของสื่อสิ่งพิมพ์แต่ละประเภท คือมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนั่นเองนะคะ ก็ ทีนี้ ยังไม่จบก็มาดูเรื่องของป้ายโฆษณานะคะ ป้ายโฆษณาเนี่ยเรามักจะเห็นตามข้างทางในห้างสรรพสินค้า หรือที่เราเรียกว่าโปสเตอร์อย่างเงี้ยคือป้ายโฆษณาข้อดีของมันหนึ่งเลยทำให้ครอบคลุมพื้นที่สูง บนทางด่วนนะเราขับรถไปนะคะเรามองเห็นแต่ไกลเลยว่าโอ้โห ป้ายโฆษณาอันใหญ่โฆษณาสินค้าตัวนี้ประชาสัมพันธ์เรื่องนี้นะคะ2ให้ความถี่ในการมองเห็นบ่อยนะคะตั้งอยู่ตรงทางด่วนน่ะ รถคันไหนวิ่งผ่านก็ต้องเห็นแน่นอนนะคะ3สามารถดึงดูดความสนใจได้ดีมากนะคะ4ไม่จำกัดเวลา นะคะนำเสนอข้อมูลได้ตลอดเวลาเลยใครขับรถผ่าน จะกี่โมงกี่ยามก็คือเป็นการประชาสัมพันธ์ 24 ชั่วโมง 5 ข้อความที่กระทัดรัดกลายเป็นจุดเด่นต้องบอกก่อนว่าป้ายโฆษณาจะไม่นิยม ใช้ข้อความเยอะนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่านึกถึงนะเวลาเราขับรถผ่านเนี่ยถ้าข้อความเยอะเราจะมัวอ่านอยู่ไหมก็ไม่เขาจะใช้ข้อความสั้นกระทัดรัดเพื่อสื่อให้คนทั่วไปได้มองเห็นยกตัวอย่างในรูปภาพน้ำ ประปาดื่มได้ชัวร์เห็นไหมข้อความสั้นๆก็คือให้ผู้รับสารรู้แล้วว่าอ๋อน้ำประปาเนี่ยมันสะอาดนะมันดื่มได้อย่างนี้คือข้อดีของป้ายโฆษณานะคะต่อมาข้อเสียของป้ายโฆษณา การนำเสนอข้อมูลมีความจำกัดสูงนะคะทำให้ขาดรายละเอียดเมื่อเทียบกับสื่ออื่นๆอย่างที่อาจารย์บอกก็คือ ข้อความมันจำกัดต้องสื่อข้อความให้สั้นกระทัดรัดบางที ผู้รับสารก็อาจจะอ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เป็นต้นนะคะ 2 กรณีที่มีตำแหน่งการติดตั้งไม่ดีนักย่อมไม่ได้รับความสนใจ สื่อโฆษณาบางสื่อไปติดไว้ในหรือป้ายโฆษณาบนทางด่วนมันมีหลายป้ายมันซ้อนๆกันถ้าเกิดว่าใช้ป้ายโฆษณาหนึ่งแล้วก็ ดันมีป้ายโฆษณาข้างทางอีกอันนึงบังอยู่นะคะมันก็ทำให้ผู้ที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยมองไม่เห็นป้ายนั้น 3 ต้องการความปราณีต แน่นอนสื่อใหญ่ๆสื่อป้ายข้างทางการสั่งพิมพ์จะต้องใช้ความปราณีตความละเอียดแล้วก็มีค่าใช้จ่ายสูงนะคะ 4 บางครั้งทำให้เสียบรรยากาศสภาพแวดล้อมบางทีเนี่ยตึกบางตึกหรือใครอยู่คอนโดในเมืองเนาะอยู่คอนโดบางทีมองออกหน้าต่างคอนโดมาอ้าวเจอป้ายโฆษณาไม่เห็นอะไรเลยป้ายโฆษณาบังอย่างนี้เป็นต้นนะคะทำให้เสียบรรยากาศสภาพแวดล้อมโดยเฉพาะสื่อบางชิ้นที่ออกแบบไม่สวยเนี่ยบังแล้วก็ยังไม่สวยด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็คือคุณสมบัติของสื่อสิ่งพิมพ์แต่ละประเภทนะคะสำหรับวันนี้เนาะ อาจารย์ก็นำเสนอในเรื่องของความหมายความสำคัญประเภทของสื่อสิ่งพิมพ์รวมถึงคุณสมบัติของสื่อสิ่งพิมพ์นะคะแล้วก็มีใบงานให้ทำด้วยนะคะเดี๋ยวจะ ส่งลิงก์ให้ทำใบงานนะคะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ จบแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวในชั่วโมงถัดไปก็จะเรียนอีกสำหรับหลักการการออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ